นี่เป็นความหวังของทุกๆคนนะครับ การมีการประเมินว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า มีความเสี่ยงสูงที่แรงงานจะถูกเลิกจ้าง แปดล้านสี่แสนคน
กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบสูงมาก
จะมีตัวเลขของผู้ว่างงานเกิดขึ้นประมาณสัก แปดล้านสี่แสนคนนะคะ
ซึ่ง ต้องเตือนกันนะครับว่ามันยังไม่จบ มันยังมาอีกเยอะ
อือหือ วันนี้มีไลฟ์ top two นี่นา
Go beyond คือไปให้ไกลมากกว่าที่เราคิดจะทำหรือเป็นแบบเดิมๆที่บริษัททำ เราเหนื่อยแน่นอน ปีนี้คุณทำงานสามเท่าคุณได้เท่าเดียว วันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนใจว่าเป็นสี่เท่า
ทำงานให้หนักขึ้น
ห้าเท่า
แล้วเราจะหนักขึ้นได้มากกว่านี้ยังไงนะ
อืม หรือว่า
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแรปเปอร์ดีวะ เอ เค เอ เอ พี Call Center บ้านดีๆต้อง เอ พี เท่านั้น โทรหากันที่หนึ่งหกสองสามโจ ไม่น่ารอด หรือว่าเราจะตอบคำถามลูกค้าแบบถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปั๊บปุ๊บ ตลกเกิน หรือว่าเราจะสวดมนต์ให้ลูกค้าหลงรักดีนะ โอมปฏิเยปฏิเทเทนะติปัตติยาติปฏิปาพามพาม
ทำเสียงเย็นๆ ช้าๆ ลูกค้าจะได้ใจเย็น
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
คุณไวๆหน่อยได้ไหมผมอยากรู้โครงการที่สร้างต้นซอยเอกมัยเนี่ยมันเปิดตอนไหน
สักครู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ คุณลูกค้า
เอ้าทำไมยังไม่มีข้อมูลก็เห็นว่ามันเริ่มสร้างแล้วเนี่ย
อ่าหากมีข้อมูลแล้วจะรีบแจ้งกลับนะคะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณลูกค้าขา
สวยแล้ว
ทำไมหาไม่เจอนะ เว็บ เอ พี ก็ไม่มี เว็บรีวิวก็ไม่มี โครงการแถวนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่ถามเพื่อนวะ
เพื่อนถามอะไรหน่อยสิ ทำงานแถวเอกมัยปะ มีคอนโดที่กำลังสร้างแถวต้นซอยไหม ฝากดูที
เหมือนจะมีนะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดู เนี่ยกำลังจะไปกินข้าวพอดีเลย นี่ปะ
เชี่ย มีจริงด้วยว่ะ ขอบคุณมากนะ แต่เราไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกนะ ต้องไปดูให้เห็นกับตา ไป
ไปเลยพี่ นี่ไงคะพี่ตั้มโครงการที่เมื่อวันก่อนลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามแล้วออมไม่มีข้อมูลน่ะนี่ออมไปเห็นกับตามแล้วนะมีโครงการนี้จริงๆด้วย
โอ้โห ลงทุนขนาดนี้เลยออมไหนดูซิเออดีมากเลยออมอ๋อพี่รู้แล้วออมต้องไปติดต่อคุณบูมเขาดูแลโครงการแนวสูงอยู่
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ตั้ม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณบูมออมจาก เอ พี Call Center นะคะจะขออนุญาตติดต่อเข้ามาสอบถามโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ต้นซอยเอกมัยหน่อยค่ะเนื่องจากว่าพอดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โครงการเรามี สามร้อยสาม ยูนิตนะครับแผนเสร็จกลางปี สองห้าหกห้า ครับเอ่อตอนนี้ยังสรุปราคาไม่เสร็จครับเลยยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้ทีมไหนเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะคุณเมธีติดต่อจาก เอ พี Call Center นะคะจากที่ทางคุณเมธีสอบถามเข้ามาเรื่องโครงการใหม่รายละเอียดโครงการดังนี้นะคะโครงการมีทั้งหมดสามร้อยสามยูนิตนะคะแผนเสร็จประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ
อืมแล้วโครงการนี้จะเปิดจองช่วงไหนครับ
โครงการนี้จะเริ่มเปิด presale ช่วงกลางปีค่ะซึ่งหากทางคุณเมธีสนใจทาง call center จะขออนุญาตให้เจ้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการติดต่อกลับหาทางคุณเมธีโดยตรงนะคะ
อืมกลางปีขอบคุณมากนะครับไม่คิดว่าจะโทรกลับมาเหมือนกันนะเนี่ย พอดีพยายามหาข้อมูลมาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอเลยครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมผมติดต่อมาเบอร์นี้ได้ใช่ไหมครับ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะหากทางคุณเมธีมีคำถามหรือสนใจโครงการไหนของทาง เอ พี เพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ เอ พี Call Center ยินดีให้บริการค่ะ
ในฐานะคอลเซ็นเตอร์ ออมพร้อมจะหาข้อมูลและเตรียมพร้อมเสมอสำหรับคำถามจากลูกค้า และตั้งใจตอบคำถามสร้างความประทับใจให้ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าต้องดีไปกว่าเมื่อวาน
เอ พี คนนี้ที่รัก
ไปให้ไกลมากกว่าที่เราคิดจะทำ
ทำหน้าสดใสเพื่อเสียงที่สดใสลูกค้าจะได้อารมณ์ดี
ไกลกว่าที่เราคิดไปนะ
ไกลเกิน กูว่าไกลไป